สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อ้อยหรือว่าริต้าสตาร์คอนเน็กนะคะกับอาจารย์พิมพรสวรรค์
ค่ะ ค่ะ
เรากลับมาพบกันเหมือนเดิมในรายการนั่งคุยยิปซีที่สถานีโหราศาสตร์ค่ะ
ค่ะ
วันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีด้วยไพ่ยิปซีของผู้ที่เกิดในลัคนาราศี
กัน
กันย์หรือว่าผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายนจนถึง 16 ตุลาคมค่ะ
ค่ะ
เราสองคนก็จะมาดูว่าเดือนนี้คุณจะเป็นอย่างไรบ้างตัวตนคุณจะเป็นอย่างไร
อือฮึ
สุขภาพคุณจะดีแค่ไหน
อ่าฮะ
ก่อนที่เราจะไปดูไพ่เราต้องมาดูแลเรื่องสุขภาพกันก่อนค่ะ ขณะที่เราอัดคลิปกันอยู่นี้คือเป็นช่วงใกล้สงกรานต์
ค่ะ ใช่แล้ว
แล้วก็มีข่าวเรื่องโควิดมาหลายระลอกมากๆว่ามีคนติดวันหนึ่ง
อือฮึ
หลายร้อยคน
ใช่
เพราะฉะนั้นทำให้เราสองคนรู้สึก ตกใจ <laughs> รู้สึกประหวั่นพรั่นพรึงมากๆว่าเฮ้ยมันเข้ามาใกล้เราทุกทีทุกทีแล้ว
อืม
แล้วคนในครอบครัวโหราศาสตร์เราจะเป็นยังไงกันบ้าง
ก็ส่วนหนึ่งอ่ะ ก็ส่วนหนึ่งอ่ะพิมพ์ต้องยอมรับว่าบางสิ่งบางอย่างพออะไรที่มันหนักๆเราจะกลัว
ค่ะ
พอซาซาปุ๊บเราอ่ะจะเริ่มปล่อยวางพอปล่อยวางปุ๊บกลายเป็นเรากาดตกการทำความสะอาดร่างกายทั้งมือไม้หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ภายนอกหรือภายในเนี่ย
ใช้ของร่วมกันทานอะไรร่วมกันก็อันตราย
อ่ะ ก็เริ่มรู้สึกว่าไม่ใส่ใจ สวมหน้ากากเนี่ยก็ไปไว้ใต้คางเป็นแฟชั่นคือหลายๆสิ่งหลายอย่างเรารู้สึกว่าเรารู้สึกกาดตกกันมันก็เลยทำให้เกิดสภาวะแบบนี้เกิดขึ้นอืม
ค่ะ ใช่ คือสภาวะแบบนี้ทำให้สุขภาพคุณแย่ไปด้วยถ้าเกิดว่าคุณเข้าไปในที่ที่เขามีคนที่เป็นโควิดติดเชื้อโควิดถ้าคุณภูมิคุ้มกันไม่ดีคุณโดนนะคะ
อืม อืม
แต่ถ้าคุณภูมิคุ้มกันดีคุณรอดได้
อืม
แล้วถ้าติดล่ะเผอิญติดคุณก็จะหายได้ง่ายขึ้นคือถ้าสุขภาพดีข้างในมันดีเนี่ยมันอย่างน้อยมันก็ช่วยเป็นเหมือนเป็น barrier กั้นเชื้อโรคอะไรต่างๆได้ดีทำไมต้องดูแลสุขภาพเพราะว่าภายในเมื่อกี้ที่บอกว่าภายนอกภายในยิ่งสำคัญมากกว่าเพราะเวลาเราทานอะไรเข้าไปให้ดูด้วยค่ะว่ามันถูกสุขลักษณะไหมแป้งมากไปหรือเปล่าน้ำตาลมากไปหรือเปล่าไขมันมากไปหรือเปล่ามะเร็งนี่ชอบมากเลยนะพวกน้ำตาลเนี่ย
อืม อืมใช่
นะคะเพราะฉะนั้นดูแลตัวเองด้วยแล้วก็ที่สำคัญเมื่อเราเริ่มทานอาหารดีแล้วแล้วถ้าข้างในสกปรกก็ไร้ค่าค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นข้างในก็ต้องสะอาดด้วยอะไรที่มันไม่ดีสิ่งคั่งค้างหมักหมมสะสมเอาออกไปเลยค่ะเราสองคนก็เลยคุยกันว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยอ้อยจะเอาโปรโต้โควิดกลับมาอีกรอบนึงค่ะซื้อ1แถม2คุณได้ในราคาต้นทุนนะคะราคานี้สำหรับคุณไม่ต้องใช้เงินเยอะ
อืม
สุขภาพดีด้วยเงินก็ที่จะต้องใช้ก็ไม่ต้องใช้เยอะมากใช้เพื่อสิ่งที่จำเป็นกับตัวเราจริงๆ
อืมค่ะ
นะคะเราสองคนก็เป็นห่วงจริงๆค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าตัวคุณจะเป็นอย่างไรการงานการเงินความรักและผลสรุปจะเป็นยังไงบ้างนะคะเราจะเป็นตัวแทนจับไพ่ให้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
คนกันเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะคุณค่ะ
มาเลย คุณกันในเดือนนี้เป็นอย่างไรคะเราต้องบอกกันเดือนนี้เป็นเดือนสุภะ
ค่ะ
สุภะไม่ได้มีอะไรมากสุภะคือเดือนที่สำเร็จสมหวังและสมบูรณ์
ค่ะ
เพียงแค่ตัวคุณมีดาวเกตทับรักคุณเลยรู้สึกความวุ่นวายเข้ามาอยู่ในตัวเองมากจังคุณเป็น The Emperor ค่ะ
เออเออ
ความสำเร็จรออยู่ตรงหน้าเพียงแต่ว่าไพ่ก็เตือนว่าคุณต้องพยายามนิ่งให้มากกว่านี้นะคะ
ค่ะ
มากับ1ไม้เท้าค่ะ
โอเคค่ะ
สิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆสิ่งใหญ่ๆสิ่งที่คุณต้องการกำลังรอคุณอยู่ในเบื้องหน้าไพ่ก็พูดแบบนี้โดยรวมความเป็นตัวคุณในเดือนนี้จะเป็นอะไรที่อย่างที่บอกว่าดาวเกต มีหางส่งผลทำให้ตัวคุณมีความวุ่นวายเข้ามาค่อนข้างเยอะเนี่ยดาวเกตเวลาเขียนอย่างนี้เห็นไหมมันก็จะมีความวุ่นวายเข้ามากระจุกกระจิกกระจุกกระจิกอะไรรอบข้างไปหมดแต่ตัวคุณเองน่ะเดือนนี้เป็นเดือนที่สุขสมหวังและสมบูรณ์อยู่แล้วทุกสิ่งทุกอย่างคือดีอยู่แล้วเพียงแต่ว่ามันมีความวุ่นวายแค่นั้นเราต้องทำยังไงทำให้นิ่งค่ะนิ่งที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ตั้งสติไปทีละอย่างไปทีละช็อตไปทีละมุม
อืม ค่ะ ค่ะ โฟกัสทีละเรื่อง
ใช่อย่าทำอะไรหลายอย่างไปพร้อมๆกันเพราะถ้าคุณจับทุกอย่างมารวมกันแล้วทำไปพร้อมๆกันนั่นคือมันจะทำให้คุณพบกับปัญหาแล้วก็ความพังพินาศ
มันก็ไม่สำเร็จสักอย่างเลย
ใช่ไงเพราะฉะนั้นเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณจะต้องวางแผนอะไรที่ค่อนข้างรัดกุมหน่อยสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเอาทีละอย่างเอาทีละเรื่องนะคะ
นะคะ ค่ะ
มาดูการงานเลยค่ะ
การงาน การงานของคนกันเป็นยังไงบ้างคะขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะคุณค่ะ
อย่างที่เมื่อกี้บอกไงว่าการงานน่ะวุ่นวายแน่นอนค่ะเพราะว่ามาพร้อมกัน10ดาบค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ
สนิทเลยค่ะคุณ <laughs> 10 สนิทเลยค่ะเนี่ยเรื่องนี้ต้องบอกว่าของเขามีจริงๆนะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
<laughs> แล้วมากับ The World ค่ะ
ค่ะ
ความสำเร็จเมื่อกี้ที่พูดไว้ว่ารอคุณอยู่เบื้องหน้าถ้าคุณนิ่ง
ค่ะ ค่ะ
นิ่งนี่ไม่ได้หมาย
นี่ไงนอนนิ่งเลยไง
ใช่นิ่งนี่ไม่ได้หมายถึงว่าไม่ให้ทำงานนะไม่ใช่อาจารย์บอกให้นิ่งงั้นเดือนนี้ฉันลาหยุดครึ่งเดือน
ค่ะ นอนนิ่งอยู่กับบ้านไม่ใช่นะ
ไม่ได้นะคะไม่ได้นะคะการนิ่งเนี่ยหมายถึงว่าเราต้องตั้งสติตั้งรับแล้วพยายามชั่งว่าอย่างนี้ได้กี่เปอร์เซ็นต์อย่างนั้นได้เท่าไหร่หรือพยายามชั่งว่าฝั่งไหนเนี่ยเปอร์เซ็นต์มากกว่าเราก็เดินไปฝั่งนั้นพยายามคิดพิจารณาก่อนแล้วค่อยตัดสินใจทำ
ค่ะ อืม ค่ะ
อย่าบุ่มบุ่มบุ่มทำ
ไม่ต้องรีบ
แล้วอย่าทำอะไรไปพร้อมๆกันทีเดียวเพราะมันจะไม่ทำให้เราสำเร็จหรอกมันจะทำให้เราพังทลายลงมานะคะเดือนนี้เป็นเดือนที่มีหลายอย่างเข้ามาเยอะจริงๆในเรื่องการงาน
ค่ะ ค่ะ
ดาวอังคารเข้าไปอยู่ในเรือนการงานดาวอังคารของคุณเป็นเรือนมรณะมรณะเข้าไปกัมมะโอ้โหแน่นอนคุณหนักแน่ๆคุณต้องเหนื่อยแน่ๆแล้วดาวศุกร์เข้าไปด้วยล่ะดาวศุกร์เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นดาวศุภะแสดงว่าการงานของคุณเนี่ยมีผู้ใหญ่บังคับด้วยมีรอบด้านบังคับด้วยหรือมีการพัฒนาบางสิ่งบางอย่างที่มีกรอบให้คุณแต่มีข้อบังคับบางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้สึกมันอึดอัดด้วย
อืม ค่ะ
หลายๆอย่างคือเข้ามารุมหมดเลยอะแต่บทสุดท้ายเนี่ยคุณเป็น The World ความสำเร็จเบื้องหน้าเพราะฉะนั้นให้คุณรู้ไว้เลยว่าต้นเดือนนะอาจจะวุ่นวายนะอาจจะอึดอัดมากเลยตั้งแต่วันที่1ยันนู่นน่ะพอเกือบปลายเดือนรู้สึกว่าทุกอย่างโล่งแล้ว
ค่ะความรับผิดชอบนำพามาซึ่งความสุข
นะคะ ใช่แล้วค่ะ
ต่อไปการเงิน
มาดูการเงินเลยค่ะ
การเงินของคนลัคนาราศีกันย์เป็นยังไงคะขอให้ไพ่ออกมาแม่นยำนะคะ
การเงินคุณเป็น The Chariot ค่ะ
โอเคค่ะ
การเงินใช้จ่ายเยอะมาก
ค่ะ
แต่ก็ยังมีจ่ายมากับ5ดาบค่ะ
โอเคค่ะ
เพราะว่า ในเรื่องของทรัพย์สินที่คุณไปจัดไว้ในเรื่องของทรัพย์สินคือดาวพันธุเนี่ยไปอยู่อริปัจจุบันนี้
ค่ะ ค่ะ
ทรัพย์สินที่คุณไปจัดไว้เมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยส่งผลทำให้ตัวคุณเองเหมือนมีในเรื่องของรายจ่ายเข้ามาในช่วงนี้เช่นคุณอาจจะมีการพัฒนาหรือทำอะไรในเรื่องของทรัพย์สินเพราะสุภะเนี่ยมันไปถึงในเรื่องครอบครัวบางสิ่งบางอย่างที่ต้องพัฒนาและต่อยอดด้วยเพราะฉะนั้นตัวคุณเองอาจจะมีการลงทุนบางอย่างกับที่บ้านหรืออาจจะมีการทำอะไรเพิ่มซึ่งต้องใช้เงินแต่บอกเลยนะชาลีออตเนี่ยเขาหาเงินเก่งนะ
อ่าฮะ อือฮึ ค่ะ ค่ะ
แต่เขาก็ใช้เงินเก่งเหมือนกันเพราะฉะนั้นเดือนนี้เป็นเดือนที่เงินน่ะใช้เก่งแล้วก็หาเก่งทั้งมีแล้วก็ทั้งใช้ใช่เพราะฉะนั้นเดือนนี้การเงินเหมือนกับว่าสวนกระแสเราเดินกันสัมผัสเลยอะนะ
มีเข้ามีออก อืม ค่ะ ความรักล่ะคะ
ความรักเป็นอย่างไร
ความรักของคนลัคนาราศีกันย์เป็นยังไงบ้างคะขอให้ไพ่มาอย่างแม่นยำนะคะ
ความรัก คือตั้งแต่เขาเชื่อดิฉันนะคะคุณอ้อยทุกสิ่งทุกอย่างเขาก็โอเคไปหมดเลยนะคะเขาเป็น2ถ้วยค่ะ
ค่ะ อย่าดูซิ อืม
อะไร
อื
<laughs> ทำไมจะต้องเอเซนขนาดนั้น
ม <laughs>
<laughs> แล้วก็มากับ1เหรียญค่ะ
เออเออ
ในเรื่องความรักเนี่ยนะต้องบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยดาวปุตะเดินมาเป็นเกษตรคนที่ เขาเรียกว่าโสดอยู่เนี่ยเดือนนี้แหละเป็นเดือนที่มีจังหวะในเรื่องของความรัก
อืม
มีคนเข้ามาแน่นอน1เหรียญจังหวะความรักตรงนี้มีคนเข้ามาแต่คุณเองเนี่ยเหมือนกับมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่แบบว่ายังอึดอัดอยู่มีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ยังแบบไม่เต็มร้อยกับคนใหม่แต่บอกเลยนะว่าคุณน่ะรู้ใจคุณ
ค่ะ อาจจะแผลเก่ายังไม่หายอะไรอย่างนี้ไหม
ไอ้เหมือนคุณรู้ดี <laughs> แต่บางสิ่งบางอย่างต้องบอกว่าความรักกำลังจะค่อยๆลงตัว
<laughs> ค่ะ
กำลังจะค่อยๆลงตัวแต่แน่นอนมีคนใหม่เข้ามาแน่นอนแต่คนที่มีคู่ล่ะคะอาจารย์ที่มีคู่น่ะเขามีความสุขดีค่ะเขามีความ happy ending แต่หนึ่งเหรียญนี่บ่งบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยอาจจะมีความเขาเรียกว่าไม่ค่อยถูกใจกับคู่นิดนึงคือแบบไม่ตามใจเราเลยหรืออะไรแบบนี้หรือว่าอาจจะช่วงนี้อาจจะแบบว่าทำงานกันเยอะแล้วคือไม่ค่อยมีเวลาให้กันหรือแบบห่างกันหรืออะไรแบบนี้ก็ทำให้ตัวเขาเองอาจจะมีในเรื่องความรักที่คิดถึง
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ โดดเดี่ยวหน่อยนึง
แล้วห่วงหา
อืม
คิดถึงใครเหรอคะ <laughs> อ๋อเหรอ
คุณนั่นแหละ
อ๋อเหรอ โอเคดูบทสรุปค่ะเขาไม่ยอมรับค่ะคุณ
<laughs> ค่ะ บทสรุปโดยรวมเป็นยังไงคะขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
คนแถวนี้เขาไม่ยอมรับค่ะ
<laughs>
อัศวินถ้วยค่ะ
อ่า
ไปหาไหมคะ
<laughs>
จะไปหาดีไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็มากับ9ไม้เท้าค่ะ
โอเคค่ะ
ตัวเขาเองเดือนหน้าเนี่ยนะเป็นเดือนการงานโดยตรง
ค่ะ
เป็นเดือนที่เขาอ่ะจะมีในเรื่องของการงานที่ค่อนข้างเหนื่อยค่อนข้างหนักค่อนข้างแบบเขาเรียกว่ามีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันมีการจบแล้วเริ่มต้นใหม่ในเรื่องการงานด้วยเดือนนี้เป็นเดือนที่เหมือนกับเราอ่ะต้องสะสางต้องทำอะไรให้มันเสร็จแต่เพียงแต่ว่าเราต้องทำทีละอย่างเพราะการสะสางเราจะทำพร้อมกันไม่ได้ส่วนเดือนหน้าเนี่ยมันจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาแต่ยังไงเสียเนี่ยการงานคุณหนักอย่างต่อเนื่องแน่นอน
ค่ะ อืม ค่ะ
หนักในที่นี้ไม่ได้แปลว่าเราจะไม่ได้ผลประโยชน์ในเรื่องการงานหนักในที่นี้เนี่ยเราจะได้ผลประโยชน์ในเรื่องการงานแน่นอนค่ะเพราะว่าอัศวินถ้วยบ่งบอกว่าคุณมีความสบายใจแล้วเริงร่าด้วย
อืม
นะคะ
ก็เหมือนว่าลงไปเยอะก็ได้เก็บเกี่ยวเยอะ
ใช่แล้วค่ะ
นะคะเราสองคนก็เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ